มันจะแต่งตัวหล่อใช่ปะ
เดี๋ยวผู้กำกับเฮาพี่น้อง
สบายดี
<laughs> เดี๋ยวสิเอาตัวนี้ลงถึงหน้าปกนะ สบายดีพี่น้องสบายดีสมองสุวรรณเด้อครับ โดยสบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่เนาะพี่น้อง ตอนนี้ไก่กำลังสิไปในเมืองเนาะพี่น้องสิพาบ่าวแม็กไป ไปไส อ๋อ สิพาบ่าวแม็กไป ไปซื้อเสื้อผ้าพี่น้อง แล้วก็ไก่สิไป เวียกไก่นำเนาะสิไปเบิ่ง ถามข่าวเนาะไอ้ผู้กำกับเฮาเนาะว่า เพราะว่าเพิ่นมีแผนเฮาสิเฮ็ดหนังสั้นร่วมกันเนาะ ไก่กับไอ้ อ้ายไอ้หำเมาะบางกรวยเนาะพี่น้อง สิเฮ็ดหนังสั้นประมาณประมาณหนังประมาณครึ่งชั่วโมงพี่น้องประมาณสามสิบนาทีเนาะ ตอนนี้กำลังเพิ่นเขียน เขียนบทได้ประมาณ เอ่อกระดาษหนึ่งกระดาษ เอ สี่ หนึ่งนะพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าสิได้เท่าใดล่ะ เดี๋ยวก็สิไปเบิ่งบทบาทนำเพิ่นก่อนเนาะ ว่ามันสิฮอดส่ำใดล่ะฮอดขั้นใดล่ะ ไปพี่น้อง ฝากติดตามตอนต่อไปพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าสิ สิได้ออกอากาศเดือนใดเนาะพี่น้องหนังสั้นเฮาก็ มาถึงแล้วพี่น้อง มาถึงร้านแล้วร้านบางกรวยพี่น้อง นะ อันนี้โน่ผู้กำกับเขาไปใส่
สบายดี ผู้กำกับยัง ไปล้างเครื่อง
ไปล้างเครื่องพี่น้องมาหาผู้กำกับผู้กำกับเขาบ่อยู่
เอ้ยผู้กำกับ เป็นผู้ประกอบการ เออยังเหลือแต่อัน สมาชิก
<laughs> แล้วแต่สมาชิก
เหลือแต่มาสมาชิกอยู่ฮะ
เออ เพิ่นไปทางไหน
อ่า สิบนาทีอยู่มั้ง
เออ โอ้ยว่าสิมาว่าสิมา ถามมัน ผู้กำกับเฮาอันหนังเฮาจังหนาแล้วอ่ะ
เพิ่นเขียนบทไว้อยู่ได้
เพิ่นเขียนบทอยู่บ่
ได้หลายเติบอยู่
เออ สิได้แจ้งข่าว เอฟ ซี นะ เอฟ ซี ถามเบิ่งหนังอยู่
เต้ใช้ตามมาเลย
แล้วพี่น้องอยู่ปากซองเนาะร้านบางกรวยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลงมาใหม่ๆด้วยไโดยโดย
เลยเลยเลย
ไปละ
ไปใช้บัตรธนาคารบ่
บอสิไปพาน้องไปซื้อเสือ พา
น้องน้องใส่แท้บ่น่ะ
น้องชายน้องชายหลา
อ๋อ เออเลย
โดยโดย มาหอดแล้วพี่น้องไง พอแม็ก
สบายดีพี่น้อง
พาเพิ่นไปซื้อหาซื้อเสือก่อนพี่น้อง ซื้อเสือหรือซื้อส่งละ
คือเสือ
เสือแบบไหน
จักยังบ่ฮู้แล้วหาเบิ่งแนม
เสือยืดหรือเสือยัง
เนี่ย
หาซื้อเสือ หายังบ่ เลาะเบิ่งก่อนจังสิมาออกมาใหม่
เขาสั่นนะคือพอไปดูไงรอบมึงที่จะโต เออเป็นห่อนแฮมค่ะ
พี่ไปปะ โอ้ยท้องห้องแล้วบัดนี้
บ่ได้กิน
พี่ว่ากินข้าวแล้วผมก็หากันมา
บ่ได้กินนะกินแต่ก๋วยเตี๋ยว
เออกินก๋วยเตี๋ยวก็หากันมานี่วะ
นี่คือบ่
โอ้ผาคักเลยอ่ะตัวนี้ ของผู้เฒ่าจัง โอ้ยของผู้เฒ่าวะ
ไม่แล้ว
เออ โต๊ะเท่าไหร่บ่
สิฮอดหาดแล้ว
ห้าร้อยบ่
เออ
คักนี่วะ นี่สีดำนี่แขนยาวนี่เออพอดีมึงเลย
นี่นะ
เออ ลาคอส
ก็คือ
นี่แหละ เท่ละ ใส่รถ
เป็น
เออ
เบอร์หยังวะ
ลาคอส
เบอร์ เอ็กซ์ แอล
โอ้ยมันใหญ่โคตรเลยเอว เบิ่งอะใส่ดูลองดูเทียบมึงดู เออนี่น่ะพอดีเลยนี่
พอดี สีขาวสีเหลืองก็มี
บ่มักกับสีขาว
ตัวเท่าไหร่เนี่ยบ่
ตัวได้เนี่ยง
เอาบ่
เอาก็เอา
เอาก็เอา <laughs> ของอ้ายก็มีตัวหนึ่ง
หวานโพด
เสื้อผ้า
เปลี่ยนเงินให้ก่อน
โดยโดยได้ยังอีกล่ะบัดนี้
เสือเป็นยาวอีกแล้ว
เสื้อแขนยาวไปต่อไปเรื่อยๆเกือบนี่ครูจึงลอยเนาะถามเกือบก่อน
เออบ่
อันนี้ครูเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ร้อยหนึ่งอยู่บ่ เอื้อย
บ่มี
จ้า เท่าได้ ตัวใด
ลาคอส
โอ้เดี๋ยวก็ผู้ใดแป๊บนึงแป๊บนึงหนึ่งสองสามเอานี่ก็ได้เนาะมีเงินหน่อยแล้วบ่มีเงินใหญ่เลย
คืออยู่ปะวะล่ะคืออยู่นี่
ใส่เบิ่งแม่ลองเบิ่งแม่
จักแล้ว
เรียนจบแล้ว
เป็นไหนอ่ะ
ใจเสือบ่
เอานี่
อ่ะ
จบเลยดิ
เรียนต่อบ่
ไปที่ไหน
อยู่บ้านได้อยู่ปากซองนี่
เองโดนมากับหมอธันวาดูดูนะ
เออว่าอยู่จบพร้อมกันบอกกับพันวาน
เอ็มซีตัวนะ
เอาไปสี่ร้อยก็ได้
นี่ สี่ร้อยบ่
แม่นไอ้ขายปืนหกร้อยไปเลยหกร้อยห้าสิบตัวนี้ยิบแล้วมันอยู่ราคอสตัวนี้ไอ้ขายผู้อื่นหกร้อยห้าสิบคัดมันกับราคาเดียว มันมีสีมันมีสองหนาหนานี่เป็นบ่มีแขบตัวนี้เป็นแขบ
ได้ยังโตแล้ว
หาแต่ตัวเดียวหรอยังหาตัวบ่ถูกใจ
เพิ่นยังหาเลาะอีกพี่น้องเอ้ยเลาะไปเรื่อยๆเลาะจนกว่าสิได้จนกว่าสิเบิดเงินพู้นแหละ <laughs> ยังได้อันเสื้อแขนยาวหรือเสื้อแขนสั้น
เสื้อแขนยาว
เอ้าเลาะมาฮอดหม้องเก่าอีกแล้ว
ของเก่าบ่
<laughs> หม้องเก่าเด้นี่
เบิดแล้วบ่โซนนี่เด้
ทางนี้ดิ
ฮะ
ทางพุ่นดิ
จั่งใด
ทางพุ่นแหละนั่นน่ะงานอยู่นี่แหละพุ่น
อืมอันนี้ก็แบบมีสิทธิ์นะ
แบบมีสิบ
แบบคล้ายๆ เอ็ม ซี
นี่นี่ล่ะบ่มักบ่
ฮะมักกะแบบนั้น
อะไรมาหม้องเก่าเลย <laughs> หม้องเก่านี่นี่
ฮะ ของเก่าอีกแล้วบ่
เออพี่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 
แม่ได้คุณผู้ยังกันนะ
มีเงินไปซื้อโทรศัพท์ที่เอาว่า ได้ อันนี้อันนี้ก็สามพัน สามพันปลายออกใหม่ เฮ็ดได้ไง สามร้อยเออได้ได้สิบพันนี่แหละมื้อหน้ามาซื้อน้ำใหม่อีกยังอีกบ่นี่ได้จือหาแล้วเด้อ เบิ่งหาแล้วบ่
จองจองด้วยกัน
สามร้อยเอ้าขอบใจ
สีขาวตัวเท่าไหร่บ่ นี่ เสื้อ
สองร้อยปลายก็ได้เบิ่ง
ทั้งรูปมันมีสีแต่ก็มา
เออ
มันเป็นลวด
ซื้อน้ำกินหน่อย นี่น้ำร้านนี้ น้ำ อืม โดยอะไร น้ำบักนาวนะ ชาบักนาวเออชาบักนาว ลาวยัง
มันเป็นแบบไหน
ชาบักนาวบ่เคยกินสิบ่ อ่ะกินบ่เคยกินก็เอากินเอาแบบที่เคยกินนะสั่งไปโลด
แบบได้เคยกินบ่เคยกินได้แบบ
โอวัลตินเนี่ย แม็กบ่เคยกินแบบว่าแม็กบ่เคยกินซาบักนาวซะ เอาโลดด้วยสองแก้วโลด บ่เคยกินให้เพิ่นเคยกินมึง อืม
อีหยังคือตัวนั้น
โอเลี้ยง
โอเลี้ยงกับพี่นม
อืม
ชานมซิโร่นมโอติน
น้ำเงา
เอาน้ำซาบักนาวเลย
เคยกิน
มาแล้วพี่น้องผมกลับมาแล้ว นี่รถเพิ่น
ไปสั่งกันอยู่
ไปไหน
ไปที่
คนมารอบแรกบ่เห็นเจ้าอ่ะ
ไม่เนี่ย
เออ
เที่ยว
โยโย
ไปได้มันไหนคือเดือดจังวะ
เออ
คือเดือดแท้ ความแรงอยู่ได้นี่
เออสอบแรง ยัง
ว่างว่างว่าง
เอาอีบ่
แม่
เออ
ก็มาทากัน
บ่ได้ บ่ได้ฮอดไซนะเขียนบทนะ
ใจเย็นๆกำลังเป็นเนื้อเลยได้ห้าเราได้ไปให้
ใจเย็น อ่ะ
ห้าเลย
เดี๋ยวเตรียมหาแล้วพี่น้องนะ เขาพอภูมิกับเขาบอกเตรียมหารถ เดี๋ยว มือมือใดได้อันแผนเนอกที่ออกอากาศมือใดที่บอกเนาะ
แม่แม่ เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
เนี่ยพี่น้อง ไก่ไปยังไง บ่อไปเส้นเหลา โอเค
บ่าวไก่โห
<laughs>
บ่อันตัวนี้นะเจ้าอันนั้นเด้เจ้าเต้นไหนเต้นใส่วิทยุฟังเพลงเด้
โอเคอ่ะ
แบบแบบอินดี้เลยนะแบบ
โอเคตามผู้กำกับนะ
ฮาแล้วนะ
ฮ่าฮ่าเตรียมเตรียมพี่น้อยนะผู้กำกับเขาบอกว่าเตรียมฮ่าเลยอ๋อเขาเต้นเต้นวิทยุม่วนเซย
อืมแบบสไตล์เจ้าต้องต้องว่าม่วนเชยในสไตล์เจ้าได้แบบ
อ่า
อินกับเพลงในวิทยุอะนะ
อ๋อแต่สุดยอดนะ
ทุกคนน่ะขี่ซาเล้งไปสวน
โห เออโอเคให้คอยแต่งตัวดีๆ
อ่า
มันจะคือว่าคอยบ่แต่ง <laughs> ให้ผู้อื่นแต่งตัวดีๆ
ฮะ
<laughs> โอเคคอยแต่งแล้วแต่ผู้กำกับโลด
ใช่
อืม
อ๋อแต่เจ้าเว้าไปไสแต่ว่า
อืม
โอ้ยไปเซ็นเหล้าประมาณนี้นะว่ามันสิดีบ่เอ้ยถามแป๊บนึงซะ
เออ เออ
เออไปแต่งตัวไปสวยหน้าเลยวูบๆเลยรอเลยนะ
โอเค โอเคโอเค
แบบบ่เข้าหมู่นะแบบสไตล์แบบ
ไปผู้เดียวเหรอ
แบบอยากออกแบบอ่าส้มกะหลอกกะลีนิดนึงแต่ว่าคนน่ะคนบ้านๆเนี่ยจะมาไปแต่บ้านๆไปนะ
อ่าโอเค
โจ๊แหกหมู่แหกหมู่ซั่นนะ
แหวกโม
เดี๋ยวอยู่ในกลุ่มเจ้าแหกหมู่ซั่นนะเออ
เออแหกโมมาเลย
ซุมข้อยก็แต่งตัวธรรมดา
โอเค
แต่งตัวหล่อใช่ปะ
เดี๋ยวผู้กำกับเฮาพี่น้อง
สบายดี
<laughs> เดี๋ยวจีเอานี่ลงจริงนะพวกนะโอเคเดี๋ยวฝากติดตามเราต่อไปเดี๋ยวพี่น้องเด้อช่องของง่ายมันก็มี
มีบางกรวย
มีบางกล้วยเนาะแล้วก็เป็นฟังเกตเด้
ตั้งแต่กับอ่าบางกรวยโคเวอร์
บางกล้วยโคเวอร์พี่น้องโอเคพี่น้องเดี๋ยวพอกันในคลิปหน้า
จัดไป
บ๊ายบายพี่น้อง